ก็สวัสดีครับ ก็อยู่ในช่วงของ My True Dream Team ของ Suphan Thongsong ครับ
ระบบป่ะพี่
ก็ระบบก็เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ
ผู้รักษาประตูครับ
ประตูผมก็เลือกพี่ตองครับ กวินครับผม
ครับ
ก็เซนเตอร์คู่ว่าเลือกตัวเองได้ไหมอ่ะ
ได้นะพี่ ได้นะได้นะ
ก็
มีคนเลือกอยู่
ก็ผมว่าถ้าทีมของผมนะ ก็คือผมกับอาโอยาม่าครับ
ครับแบ็คขวา
ก็แบ็คขวาก็ผมเลือกวัตสันครับผม
เพราะอะไรพี่
ก็เขาเป็นคนที่แบบเขี้ยวครับผม ในเกมรับเขาเขี้ยวมาก แบ็คซ้ายผมชอบสัสลักครับ
เพราะว่าอะไรพี่
เพราะว่าน้องเขาเติมเกมรุกได้ดีครับผม กลางคู่ก็ผมเลือกพี่โก้ดัสกรครับ กับพี่นิวครับ พี่นิวฉ่ำ
เพราะว่าอะไรพี่เป็นพี่โก้
พี่โก้ก็คอยคอยคอยไล่กรรมการดี คอยกดดันกรรมการครับ
<laughs> อ๋อ นึกว่าวางบอล เอาไปคอยวางบอลหรือเปล่า
<laughs> ก็ตัวรุกก็เป็นชนาธิปครับ
โอเค
ตัวซ้ายก็เป็นเคตันครับผม
ทำไมถึงเป็นเคตันเนี่ย
ก็ผมคิดว่าเขายิงบอลได้ดีครับผม แล้วก็หนึ่งหนึ่งได้ครับ ยิงบอลดีครับ
โอเคตัวตัวผ่านหมด
ครับตัวตัวดีครับ
โอเคครับ ทาง
ทางขวาก็ผมให้เป็นท่าจี๊ดๆเลยนะ ผมให้เป็นเต่าดินโญ่ครับผม
เอ้ยพี่ อันนี้ไม่มีคนเลือกทำไมอะไม่เคยมีคนเลือกเลยเนี่ย
ก็ ผมว่าเขาโลโลดีครับ
<laughs>
บ้าๆดีครับ ก็ไม่ค่อยสนโลกดี เลี้ยงกระชากอะไรดีครับผม
โอเคครับ หน้าเป้าพี่
หน้าเป้าผมให้ธีรศิลป์ครับผม พี่มุ้ยครับ
โค้ชโค้ชอะแถม
โอ้ยก็ต้องทัตตะวันอยู่แล้วครับ
<laughs>
นี่ก็คือ My True Dream Team ของผมครับ คนต่อไปจะเป็นใคร ติดตามครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ